สวัสดีนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ ก็สวัสดีปีใหม่นะคะนะ ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกคนนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีความสุขนะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอนะคะ เนื้อคู่นะที่ชาวราศีพิจิกนะคะ จะได้เจอนะในปี 2568 นี้นะคะ ว่าเขาเป็นใครลักษณะประมาณไหนนะ ซึ่งชาวพิจิกนะคะ ช่องของเราดูตามศาสตร์หลักตะวันตกนะ หากคุณลัคนาหรือราศีพิจิกและเป็นผู้ที่เกิดวันที่ 24 ตุลานะคะ ถึง 22 พฤศจิกาก็สามารถเข้ามาดูได้เนาะ ซึ่งเรามาดูกันเลยนะคะว่า เนื้อคู่นะที่ชาวราศีพิจิกนะคะ จะได้เจอนะในปีนี้นะคะ เขาเป็นใครเนาะ ขอดูลัคนาราศีของเขานิดนึงนะคะ ว่าตัวเขาเองเนี่ย เกิดลัคนาหรือราศีอะไรกันบ้างเนาะ มีราศีกุมนะคะ คนนี้เนาะ ราศีพิจิกเหมือนกันกับคุณได้นะ <laughs> แล้วก็ราศีสิงห์ตัวเขาเองอาจจะเป็นชาวราศีกุมราศีพิจิกหรือสิงห์นะคะ เป็นลัคนาหรือราศีของเขาก็ได้เนาะเขาอาจจะเกิดวันที่ 25 เกิด 27 เกิด 18 ได้นะ หรือเป็นเลขที่เขาชอบก็ได้นะคะ มาดูกันว่าไพ่มีอะไรจะบอกเนาะ เกี่ยวกับ เนื้อคู่นะที่คุณจะได้เจอในปีนี้เพิ่มเติมอีกนะคะ มาดูกันนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานข้าราชการทหารตำรวจได้เนาะ เป็นคนที่แอนมองว่าค่อนข้างมีความมุ่งมั่นจริงจังเนาะกับชีวิตนะคะ เป็นคนคิดเยอะคิดมาก มีความรู้ความสามารถนะคะนะสำหรับคนนี้เนาะ แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นผู้หญิงอายุน้อยกว่าคุณนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณอาจจะเป็นผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าเขาได้นะคะ ส่วนคนที่เป็น LGBTQ ก็สลับกันได้เนาะ โอเค ก็ดูได้หมดทุกเพศสภาพนะคะ ช่องของเราเนาะไม่ได้มีกำหนดนะคะ ก็มาดูกันเนาะว่าคนคนนี้นะคะ เขาเป็นใครอีกนะ มาดูกันนะ เป็นคนที่อาจจะเป็นคนแบบทำสีผมนะสำหรับคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่อาจจะมีคนพูดถึงเขาให้คุณฟัง หรือมีคนเอาเรื่องคุณไปพูดให้เขาฟังก่อนที่จะได้เจอกันก็ได้นะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบให้ของขวัญกับผู้อื่นนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณแบบค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะ ถ้าคุณได้เจอกับคนคนนี้ มาดูการพลังงานความสัมพันธ์นะคะ ของคุณและเนื้อคู่นะที่คุณจะได้เจอนะคะ ในปี 2568 นะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ไพ่มีอะไรจะบอกเนาะเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะของคุณและคนคนนี้เนาะไพ่ขึ้น Finance and Career บางคนคุณได้เจอกันผ่านเรื่องงานเนาะเรื่องผลประโยชน์บางอย่างนะคะ ที่ทำให้ได้เจอได้คุยกันเนาะคือความสัมพันธ์นี้จะทำให้คุณรู้สึกแบบ มีความสดใส มีความเป็นเด็ก มีความรู้สึก fresh อีกครั้งหนึ่งได้นะคะ ตรงนี้เนาะ Children ขึ้นมาเนาะโอเค หรือบางคนอาจจะแบบ ได้เจอกันผ่านเพื่อนสมัยเด็กๆของคุณก็ได้นะ มาดูกันค่ะว่าคนคนนี้เขาเป็นใคร นะเนื้อคู่นะที่ <coughs> ชาวราศีพิจิกนะคะ จะได้เจอนะใน ปีนี้นะคะ เขาเป็นใครคะขอดูหน่อย ห้าถ้วย Emperor โอเค คนนี้บางคนเป็นม่ายเป็นคนที่ผ่านการหย่าร้างมา เป็นชาวราศีเมษนะคะ เป็นธาตุลมได้นะ เมถุนตุลกุมเป็นธาตุน้ำได้นะคะ มีนกรกฎพิจิกนะไพ่ขึ้น5ถ้วย8ถ้วย คนนี้เป็นคนที่มีปมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็นคนที่ผ่านความผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักมาเยอะ บางคนเป็นม่ายชินเร่นขึ้นมาเขาอาจจะมีลูกแล้วได้นะคะ จะมีลูกติดหรืออะไรเงี้ย แล้วทำให้คุณกับเขาแบบอาจจะได้เจอกันนะคะ ด้วยเรื่องพวกนี้ก็ได้นะ ตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะไพ่ขึ้น5ถ้วย8ถ้วยเป็นคนที่แบบ เหมือนเขาเนี่ยมีความรู้สึกลึกๆบางอย่างในเรื่องที่เขาผิดหวังเสียใจมานะ แล้วเขาพยายามเดินออกจากความสัมพันธ์นั้น โดยการที่ทำให้ตัวเองเข้มแข็ง โดยการที่เปลี่ยนมุมมองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จากอดีตไปนะคะ เช่นเขาอาจจะเคยมีความรักที่ มั่นคงมากๆ อาจจะเคยแต่งงาน อาจจะเคยแบบมีความสัมพันธ์ที่จริงจังกับใครสักคนนึงแล้ว มันมีการเลิกกัน มันมีการแบบออกจากความสัมพันธ์หรือออกจากจุดๆนั้นมานะคะ ตรงนี้เนาะ คือเหมือนเขาอาจจะเคยมีครอบครัว แล้วเหมือนโอเคมันไปต่อไม่ได้นะคะ แล้วเหมือนเขาเดินออกจากจุดๆนั้น คือจบ ความสัมพันธ์แล้ว เขาพยายามในการที่จะประคับประคองเขากับลูกหรือว่าชีวิตเขาให้มันไปต่อได้ โดยการที่เขาแบบอาจจะกลับมาดูแลตัวเอง กลับมาสร้างความมั่นคงในเรื่องของความคิด ในเรื่องของการงานนะคะ กลับมาจริงจังกับชีวิตมากขึ้น ใช้เหตุผลมากขึ้น ไม่ใช้อารมณ์ในเรื่องของความสัมพันธ์ประมาณนี้ได้ ซึ่งคนนี้ต้องบอกเลยว่าเขาค่อนข้างเก่งเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะไพ่ Emperor ขึ้นเนาะอาจจะเป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากๆ คือต่อให้เขาถ้าเขาไม่ได้อายุเท่าคุณน่ะหรืออายุน้อยกว่าคุณน่ะคือเขาก็จะค่อนข้างมีความโตเป็นผู้ใหญ่ คือมีความคิดอะไรค่อนข้างโตมากๆนะคะ ตรงนี้เนาะเป็นต่างชาติได้นะ เป็นลักษณะของคนที่อาจจะทำงานข้าราชการทหารตำรวจได้นะคะ หรือเป็นลักษณะของคนที่อาจจะทำธุรกิจนำเข้าส่งออกแบบเนี้ยก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะที่ขึ้นมาซึ่งเขาจะนิ่งมากเลยนะคนเนี้ยคือบุคลิกของเขาจะนิ่ง จะเป็นคนบ้างาน จะเป็นคนที่สุขุม มีอีโก้มากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใคร เขาจะเป็นคนที่ไม่โรแมนติกเลย แต่ถ้าคนนี้ได้รักใครนะ คือเขารักจริงแบบรักจริงจังเลยอะ คือจะไม่หึงหวงความคู่แบบสุดๆอะคือจะไม่อยากให้คุณแบบไปยุ่งวุ่นวายกับใครเยอะไม่เป็นแบบนั้นเลยนะคะ คือจะตามหึง คือถ้าแค่มีคนมาคอมเมนต์หรือกดไลค์ คือเขาก็จะหึงแล้วอะ ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วคนนี้เป็นคนที่โหยหาความรักแบบ การเป็นครอบครัวนะคะ คือมุมมองเขาอะค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะสำหรับคนคนนี้นะคะ แล้วเขาต้องการแบบใครก็ได้ที่เข้ามาแล้วไม่หลอกเขาไม่โกหกเขา คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ถูกหลอกหรือว่าถูกโกหก คนนี้ก็คือจะตัดก็คือจบคือจบนะคะ คือเขาจะไม่ได้แบบมายื้อหรือว่ามาต้องการให้ความสัมพันธ์มันดีเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเป็นลักษณะของคนที่เจ็บแล้วจำ <coughs> นะคะสำหรับคนคนนี้เนาะ แล้วก็คุณกับเขามีโอกาสได้เจอกันผ่านเรื่องงาน ที่เห็นนะตรงนี้นะอาจจะเป็นเรื่องงานหรือว่า ในเรื่องของสื่อออนไลน์ก็ได้นะคะที่ทำให้ได้เจอกันเนาะสำหรับคุณและคนคนนี้ซึ่งความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะบอกเลยว่ามันจะพัฒนากันมาในลักษณะที่อาจจะเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะเป็นคนที่แบบรู้จักกันเป็นคนที่ทำงานด้วยกันมาก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆแบบมีการพูดคุยกันมากขึ้นนะคะตรงนี้เนาะสำหรับคนคนนี้คุณจะถ้าเป็นเพื่อนต้องบอกเลยว่าคุณจะเหมือนได้ไปรับรู้ชีวิตของเขาก่อนว่าอ๋อเขาผ่านชีวิตแบบนี้มานะเขาเจอเรื่องราวแบบนี้มาโอเคเขาผ่านเรื่องนั้นเรื่องนี้มาประมาณนี้แล้วพอคุณได้คุยกับเขาไปเรื่อยๆคุณจะเริ่มเห็นมุมมองตัวตนของเขาจริงๆว่าจริงๆลึกๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนแบบนี้นะเขาเป็นคนที่น่ารักมาก่อนเขาเป็นคนที่แบบ มีความใส่ใจห่วงใยดูแลคนรักของเขามาก่อนแต่พอเขาเจอปัญหาแบบนี้มันก็เลยเปลี่ยนให้เขาแบบเป็นคนแบบนี้เป็นคนที่มีมุมมองความรักที่ใช้เหตุผลมากขึ้นใช้สติมากขึ้นประมาณนี้นะคะเหมือนมีโอกาสที่คุณจะได้ไปรับรู้ตรงนี้นะคะนะส่วนอีกกรณีหนึ่งที่เห็นเลยนะบางคนนะคะเนื้อคู่ของคุณเป็นคนเก่าๆของคุณนั่นแหละนะที่ คุณกับเขาเนี่ยต้องเป็นครอบครัวกันนะหมายความว่าคุณกับเขาต้องเคยคบกันมาก่อนเป็นครอบครัวกันมาก่อนเคยมีลูกด้วยกันมาก่อนนะคะตรงนี้เนาะก็มีโอกาสที่จะเป็นคนเก่าๆของคุณกลับมาในการที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงอีกครั้งหนึ่งเพราะเขายังมีความมั่นคงให้กับคุณแล้วก็ยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งด้วยการใช้ลูกนะคะเป็นสื่อกลางเนาะที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมันได้มีการกลับมานะคะเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับ ใครบางคนนะคะที่เป็นชาวราศีพิจิกแล้วคุณอาจจะเคยแต่งงานนะคะหรือว่าคุณอาจจะเคยมีความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วมีลูกกับใครสักคนนึงแล้วเลิกกันไปนะคะอาจจะแบบเลิกกันด้วยสาเหตุที่แบบมันไปด้วยกันไม่ได้มันมีแต่ปัญหาเรื่องเครียดบางคนอาจจะรู้สึกแบบ อยู่ต่อไม่ไหวแล้วก็เดินออกมาอะไรประมาณนี้ก็เป็นคนเก่าๆที่แบบวนกลับมานะคะซึ่งการกลับมาถามว่าเขาจริงจังไหมก็จริงจังนะแต่ว่านิสัยของเขาถ้าเขาเคยเป็นคนที่มีอีโก้เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองเป็นคนที่เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่นิสัยเขาก็จะยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะ <laughs> ตรงนี้นะคะซึ่ง ถามว่ามีโอกาสกลับมาเป็นครอบครัวได้ไหมมีโอกาสกลับมาเป็นครอบครัวได้นะคะซึ่งมันขึ้นอยู่กับคุณนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะที่ขึ้นมาตรงนี้เนาะก็จบไปแล้วนะคะนะทั้ง2กรณีเลยนะขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามนะคะอาจจะตรงไม่ตรงหรือว่าไม่ตรงกับใครเลยก็ได้เพราะว่าชาวราศีพิจิกก็ค่อนข้างมีคนเยอะมากๆนะคะที่ลัคนาหรือราศีนี้เนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกการติดตามเนาะขอให้ชาวราศีพิจิกดูแลสุขภาพนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย